รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมอภิรมย์กับชีวิตได้ในทุกขณะจิตเลยค่ะ
โดยช่วงแรกของรายการท่านมหาเอกมงคลประภาโสแห่งวัดธรรมมงคลกรุงเทพยังคงมีธรรมสาระน่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อไปรอรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ประการต่อมาก็คือตปสา ตปสานี่ก็คือความภาคเพียร อาตมานิยามข้อนี้ว่านำสุขด้วยความอดทน ความภาคเพียรนี้กับความอดทนนี้คล้ายๆกัน พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าสุดยอดของตบะก็คือความอดทนนะก็คือขันตินั่นเอง เหมือนเรื่องของพระมหาชนกนะ พระมหาชนกที่ท่านเรืออับปางกลางทะเลนะท่านก็ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาของท่าน ไม่ยอมปล่อยตัวเองให้จมน้ำตายนะท่านก็ทนว่ายน้ำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน จนนางมณีเมขลารู้สึกเลื่อมใสในความพยายามของท่าน ก็เข้ามาช่วยพาท่านไปส่งจนถึงฝั่งฝัน จนถึงที่หมาย ท่านก็เลยปลอดภัยด้วยความภาคเพียรของท่านเอง นี่คือตัวอย่างที่เราแสดงให้เราเห็นถึงความภาคเพียรแล้วสามารถแก้ปัญหาได้ ดังพุทธพจน์บทที่ว่าวิริเยนะทุกขมเจติ บุคคลจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรนั่นเองส่วนวิธีการที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือว่า เราก็ใช้ความเพียรในการทำงาน ก็จะทำให้เราได้ผลงานที่ดีขึ้น อ่า ได้รายได้หรือได้ผลลัพธ์ ผลตอบแทนที่ดีขึ้นได้ ใช้ความภาคเพียรในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนเมื่อถึงระดับหนึ่งวัยทำงานก็ไม่ได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้ว อย่างนี้ก็มีนะ เป็นมนุษย์นั้นก็ต้อง รู้จัก รับเลื่อยให้คมอยู่เสมอรู้จักบริหารปัญญาเพื่อเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆมา ไม่งั้นเราก็ตามโลกไม่ทันนะเพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกวันนั่นเองนะ แล้วก็ความภาคเพียรในการดูแลสุขภาพ เพื่อที่เรานั้นจะมีสุขภาพที่ดีนะวิธีการฝึกฝนก็คือว่าเราต้องตั้งเป้าหมาย นะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแม้จะเจออุปสรรค ก็ต้องทำให้สำเร็จจนได้นะ เพราะฉะนั้น ความภาคเพียรก็คือว่า จะถูกจูงใจด้วยเป้าหมายหรือความหวัง เหมือนโบราณท่านบอกว่า เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด ไม่สิ้นสุดความหวังตั้งมาดหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ นะ ประการต่อมาก็คือ อินทริยสังวรา ก็คือการสำรวมระวังในอินทรีย์ คำว่าอินทรีย์นี้แปลว่าเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเป็นใหญ่ในการดู หูเป็นใหญ่ในการฟัง จมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่น ลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรส กายเป็นใหญ่ในการสัมผัสและใจเป็น ใหญ่ในการรับรู้ เราต้องรู้จักการสำรวมระวัง กายวาจาใจของเรา ให้อยู่ในความสุจริตอยู่ในทำนองคองธรรม จากที่เราเห็นในหน้าสื่อต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ล้วนแต่เกิดจากการไม่สำรวมระวังอินทรีย์นั่นเอง เช่นว่าตาเห็นรูปแล้ว เกิดความพึงพอใจในทางทุจริตอยากได้มาเป็นเจ้าของ ก็ หาวิธีทางแม้จะเป็นทางทุจริตก็ต้องนำมาให้ได้ สิ่งนี้ก็เกิดทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษ อ่า ทำให้ ทำผิดกฎหมายเข้าคุกเข้าตารางอย่างที่เราเห็น ในสื่อต่างๆในปัจจุบัน ก็ล้วนแต่เกิดจากการไม่สำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง เหมือนกับเรื่องในกุมโมปมสูตร ว่ามีเต่าตัวหนึ่ง เที่ยวหากินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ในขณะนั้นเองก็มีสุนัขจิ้งจอก ก็มาเที่ยวหากินอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำนั้นเช่นกัน เต่าก็เห็นสุนัขจิ้งจอกมาแต่ไกล ก็เลยได้หดหัวและขาเข้าไปอยู่ในกระดอง ส่วนเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นก็ได้เห็นเต่ามาแต่ไกลเหมือนกัน ก็เลยเดินไปใกล้ๆ ก็เลยจ้องหวังว่า จะรอให้ เต่านั้นโผล่ หัวหรือขาหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกมา ตนก็จะได้งับแล้วก็จะฟาดกับพื้น แล้วก็จะจับกินเป็นอาหาร แต่ไม่ว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นจะรออยู่นานแค่ไหน เต่านั้นก็ไม่มี มีปฏิกิริยาที่จะ ไม่มีวี่แววว่าจะโผล่หัวหรือขาออกมา ทำให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้น ก็ หมดความอดทนที่จะรอ ก็ได้จากเต่านั้นไป เต่าก็ได้พ้นภัยอันตราย ก็ด้วยการหดหัวหดขาเข้าไปในกระดอง พระพุทธศาสนาจะมักยกเต่าขึ้นมาเปรียบเทียบกับการสำรวมอินทรีย์ เพราะว่าอินทรีย์ทั้งหลายหกประการเนี้ยตาหูจมูกลิ้นกายใจมีหก อวัยวะของเต่าก็จะมีหกเช่นกัน อันประกอบด้วยคอหนึ่ง ขาสี่ข้างแล้วก็หาง เป็นหก เปรียบเสมือนการสำรวมอินทรีย์ โดยเฉพาะ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะย้ำเตือนคุณโยมเอาไว้ก็คือเรื่องของ ปากนะ วาจานั่นเอง ท่านบอกอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ท่ามกลางมิตรให้ระวังวาจา เพราะว่าคำพูดเป็นยุทธศาสตร์ อาจพิฆาตผูกใจได้ทุกที่ สุดแต่ถ้อยคำที่ใช้ร้ายหรือดี ก่อไมตรีหรือสร้างภัยให้แก่ตน ก็ล้วนเกิดแต่จากปาก พูดดีก็มีประโยชน์ พูดไม่ดีก็เกิดเป็นโทษ โบราณท่านจึงสอนให้ระวังคำพูดไว้ให้ดี ถ้าญาติโยมสังเกตปากนะ เป็นอวัยวะที่มีอันเดียว แต่มีหน้าที่ หลายอย่างเหลือเกิน อย่างหูเนี่ยมีหน้าที่ฟังอย่างเดียว แต่ปากเนี่ย มีหน้าที่กิน มีหน้าที่พูด ล้วนแต่สำคัญในชีวิตของเราทั้งสิ้น สำคัญมาก แต่มาอยู่ในอวัยวะเดียวกัน ประการสุดท้ายก็คือสัพพนิสสคา ก็คือการสละละวางสิ่งต่างๆ เปรียบเสมือน การปล่อยของหนักๆออกจากเป้ออกจากหลังของเรา เมื่อเราปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่อยู่ในใจของเรา ก็จะผ่อนคลายไม่มีอะไรมา ยึดโยงใจให้เราวุ่นวาย การปล่อยวางก็คือเช่นอบายมุข อบายมุขหกอย่าง เสือผู้หญิง สิงสุรา บ้าการพนันสัมพันธ์คนพาล งานเกเรเที่ยวเตร่ราตรีเนี่ยหกอย่างเนี้ยอบายมุข อบายมุขแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อม ใครที่หลงกลเข้าไป ตกอยู่ หลงอบายมุขเนี่ย เป็นคนน่าสงสาร เพราะ ไม่มีโอกาสที่จะ ลืมตาอ้าปากได้ นะยิ่งทุกวันนี้เนี่ย ปัญหาต่างๆที่ เกิดขึ้นไม่ว่าจะ เป็นการอย่างปล้นจี้ชิงทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเราก็จะได้ยินข่าวว่าติดการพนันบ้าง เอาเงินไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ ทำให้เกิดโทษเกิดภัยกับตัวเองได้กับคนที่รักได้เพราะฉะนั้นเราต้องสละละวางให้ได้ ระวางอะไรอีกระวางความโกรธความอาฆาตพยาบาท อ่า ก็คือ โลภะโทสะโมหะนั่นเองระวางกิเลสนะคุณโยม โลภะก็คือความโลภ การละวางความโลภเนี่ยไม่ยาก ต้องฝึก ที่จะเป็นผู้ให้อยู่บ่อยๆรู้จักบริจาครู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่อยๆ ใจของเราก็จะชินกับการเป็นผู้ให้ เมื่อเราชินกับการเป็นผู้ให้ เราก็จะไม่โลภที่จะอยากได้ของคนอื่น นะอะไรที่ฝืนตัวเองเกินไปเราก็ไม่พยายามอ่าเราก็ ไม่จำเป็นต้องพยายามขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้จักให้ได้มาเราก็ให้อยู่ดีทำไมเราต้องไปอยากได้ของคนอื่นด้วยนะ โลภะโทสะทีนี้โทสะท่านบอกว่าการฝึกปล่อยวางความโกรธ ก็ต้องหมั่นแผ่เมตตาบ่อยๆแผ่เมตตาเอื้อเฟื้ออ่าแผ่ส่วนบุญความหวังดีให้แก่คนต่างๆโดยเฉพาะเวลายกตัวอย่างเราโกรธใครสักคนหนึ่งโกรธมากเกลียดมากคนนี้ เราก็ลอง คิดว่า เราเกิดมาเนี่ยการที่ได้มาเจอกับเขาเนี่ย เราต้องทำบุญร่วมกันนะคุณโยม เราเกิดมานี่ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ อ่า วันหนึ่งอ่าในอดีตชาติคนคนนี้อาจเป็นคนที่เรารักก็ได้ เขาอาจจะเกิดมา เคยเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้ หรือเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ สละชีวิต เพื่อเราก็ได้ ใครจะไปรู้มีความเป็นไปได้หมดเพราะ อย่างที่บอกว่าเราเกิดมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเพราะฉะนั้น ถ้าสามารถอภัยให้กันได้เราก็จงอภัยให้เขา คิดซะว่า คนคนนี้ครั้งหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะมีบุญคุณกับเราไม่ว่าภพใดชาติใดต่างๆเมื่อเราคิดอย่างนี้ได้ เราก็จะสามารถ ให้อภัยเขาได้ละความโกรธลงได้นะอันนี้คือเป็นเทคนิค หลักการ อาโลภะโทสะทีนี้โมหะความหลง ความหลงนี้ ยากที่สุดแต่ท่านสอนให้พิจารณาอสุภะ พิจารณาความ ไม่สวยงามความสกปรกในร่างกาย พิจารณา ความไม่เที่ยงแท้ พิจารณาเหมือนร่างกายเรา หรือร่างกายคนอื่นที่ สวยๆงามๆวันหนึ่งเขาก็ ร่างกายที่เต่งตึงก็เหี่ยวแห้ง อ่า เหี่ยวลงไปผมที่เคยดำก็งอกอ่า หรือพิจารณาลักษณะของอสุภะก็คือลักษณะซากศพน้ำเหลือง อ่า สิ่งปฏิกูลต่างๆในร่างกายนี้ก็จะลด อ่าความหลงของเราลงได้เช่นกัน อ่า แล้วก็ให้ลดความให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นความถือตัวถือตน อันนี้ให้ ตามหลักของวิปัสสนาท่านให้การทำวิปัสสนาคือการแยกแยะ แยกรูปแยกนามนะว่า ตัวตัวตนสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรานะเราก็จะ แยก ลดความหลงตัวเองลงได้เหมือนกันแล้วก็ลดความคิดที่สร้างความแตกแยกนะ ในสังคมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสังคมไทยเรานี้ มีความแตกแยกเราต้อง ข่าวอะไรไม่จริงเราก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไป อยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรเงี้ยเราต้องลดความคิดเหล่านี้ลง วิธีฝึกฝนการสละละวางก็คือให้พิจารณาโทษแล้วก็ฝึกปล่อยวาง ปล่อยวางทีละนิดทีละน้อยภาษาที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือ ลดละเลิกก็คือค่อยๆลดแล้วก็ละแล้วก็เลิกไป ค่อยๆทำอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็คือสถาการลองใช้ โสตถิธรรมนำไปปรับใช้กับชีวิตจริงนะเช่นว่าเหตุการณ์ที่เรามีปัญหาเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกี่ยวกับการเงินเราก็ใช้โพชฌังคะวิเคราะห์หาสาเหตุและก็วิธีการแก้ หลังจากนั้นก็ทำนำความเพียรนนั้นไปหารายได้เพิ่มแล้วก็อดทน ต่อความยากลำบากต่างๆแล้วก็ อินทริยสังวรานี่ก็คือควบคุมการใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างพอตัวพอดีตัว หรือว่าพอเพียงนั่นเองนะ ข้อสุดท้ายสัพพนิสสคาก็คือระวางความยึด ติดในวัตถุและความกังวลต่างๆก็คือรู้จักปล่อยวางนั่นเอง นอกจากหลักโสติธรรมทั้ง สี่ข้ออาตมาขอเสริมอีกนิดนึงก็คือ เอามาใช้ควบคู่กันคือหลักการทำสมาธิที่เรียกว่าวิธิสาสมาธิ ที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังซึ่งเป็น อาจารย์ใหญ่ของอาตมาภาพเองนะท่านได้ คิดค้นการวิธีการทำสมาธิง่ายๆที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคนเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบอ่าก็คือการทำสมาธิ สั้นๆห้านาที ทำอยู่บ่อยๆเป็นประจำ เหมือนกับเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็น ทำสามเวลาวันหนึ่งเราจะสะสมสมาธิได้สิบห้านาที โดยไม่ยึดติดกับอิริยาบถนะคุณโยมคุณโยมจะยืนโหนรถเมล์รถไฟฟ้าอยู่นั่งอยู่คุณโยมก็ บริกรรมพุทโธ พุทโธในใจได้ ดังนั้นอาตมาภาพขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ลองนำหลักวิทยาสมาธิไปใช้ควบคู่กันกับหลักโสตถิธรรมเพื่อจะเสริมสร้างความสุขและความสงบในชีวิตประจำวัน อาตมาก็ขอฝากข้อคิดไว้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมแต่อยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราเอง เหมือนคำที่ว่า ความสุขอยู่ในใจ ใครจะไปหาที่ไหนก็ไม่เจอ เราต้องสร้างความสุขจากภายในจิตใจของตัวเราเองขอให้ทุกคนทุกท่านนำโสติธรรมทั้งสี่ประการนี้และหลักวิธีสาสมาธิไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันแล้วท่านก็จะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลเลย ก็ขอให้ญาติโยมนะจงนำ
ค่ะ
หลัก ธรรมก็คือโสติธรรมและก็หลักวิธีสาสมาธิไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของโยม สุดท้ายนี้นะอาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณงามความดีที่เกิดจากการฟังธรรมะการสวดมนต์ทำสมาธิในวันนี้ของญาติโยมทั้งหลายจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติปราศจากทุกสุขโศกโรคภัยอุปัทวันอันตราย คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอความประสงค์นั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำข้อคิดที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลมีพุทธศาสนาสุภาษิตน่าคิดมาฝากทุกคนทุกท่านเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
อสาธุสาธุนาชิเน พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พุทธภาษิตข้อนี้เนี่ย ควรเป็นหลักธรรมประจำจิต เพราะชีวิตของเราเนี่ยจะเจอคนไม่ดี อยู่เสมอแม้เราจะพยายามคบคนดีแล้วก็ตาม เมื่อเจอคนไม่ดี ที่เขาใช้วาจา ไม่ดีกับเรา การกระทำกับผู้ของเขาเนี่ยไม่ถูกต้อง เราควรจะทำอย่างไร ในทางโลกก็ ถ้าใครไม่ใครไม่ดีกับเรา เราก็ไม่ดีกับเขา ถ้าเขาแรงมาเราก็แรงไป แต่ว่านี่ไม่ใช่วิถีของชาวพุทธ ไม่ว่าใครก็จะทำไม่ดีกับเรา เราก็ยังมั่นคงในการทำความดี มีเมตตาอย่างน้อยๆก็ให้อภัย เพราะอะไร เพราะมันดีกับเรา เพราะถ้าเราตอบโต้คนไม่ดีด้วยความไม่ดี ตอบโต้ด้วยความโกรธ เราอาจจะเผลอผิดศีลผิดธรรม และใครที่จะต้องรับ ผลแห่งการกระทำนั้นก็คือเรา ถ้าจิตใจเรา กราดเกรี้ยว เต็มด้วยความโกรธ เราเองนั่นแหละที่จะทุกข์ ถ้าเราเครียดแค้นเราพยาบาท ใครที่ทุกข์เป็นคนแรกถ้าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นการ เอาชนะหรือตอบโต้คนไม่ดีด้วยความดีเนี่ย พึงระลึกว่ามันดีกับเรา อย่างน้อยก็ไม่ทำให้จิตใจเราเป็นอกุศลไม่ ทำให้เราเผลอทำบาปผิดศีล และถ้าจะไปแล้วถ้าเราทำดีจริงๆเนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยนไม่ให้กลายเป็นศัตรูได้เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ นะ คนทั่วไปเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้กลายเป็นศัตรู เพราะ ใช้อารมณ์ ตอบโต้เพียงแค่เขาพูดไม่ดีกับเรา แต่ถ้าเราทำความดี แม้กับคนที่ไม่ดีกับเราเนี่ย เราจะได้มิตร เพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนและศัตรูจะหายไปหนึ่งคน มีหลายคนนะที่ เจอคนกลั่นแกล้ง นะ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้ เขากลับทำดีด้วย นะ ถึงวันปีใหม่ก็เอาของขวัญไปให้ ถึงวันสงกรานต์ก็เอาขนมไปให้ หรือแม้จะไม่ใช่วันเทศกาล ก็มีของติดไม้ติดมือไปฝาก ปรากฏว่า คนที่ได้รับความเอื้อเฟื้อเนี่ย ทีแรกเขาก็มึนงงสงสัยนะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ย มันเปลี่ยนใจเขาได้ที่เคยเอาเปรียบเบียดเบียน ก็กลายเป็น ความใส่ใจความเอื้อเฟื้อ เราลองนะเอาชนะใจ คนที่ไม่ดีกับเรา ด้วยความดี เช่นด้วยการให้ นะ ด้วยความเอื้อเฟื้อ หรือว่าด้วยการพูดดีกับเขายิ้มแย้มให้เขา ทำด้วยความจริงใจ ไม่ได้ทำเพราะเสแสร้ง มันไม่เพียงกับไม่ไม่เพียง ดีกับเราเท่านั้น มันยังสามารถจะเปลี่ยนใจเขาได้ ทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตรของเรา วิธีที่เราจะกำจัดศัตรูที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนศัตรูกลายเป็นมิตร ไม่ใช่เหยียบย่ำให้เขาจมดิน เพราะนั่นทำให้เรามีศัตรูเพิ่มขึ้น นะ เราเปลี่ยนศัตรูกลายเป็นมิตรดีกว่าด้วยความดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพึง นำพุทธภาษิตนี้ไปปฏิบัติอยู่เสมอ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี
สัปดาห์หน้ารายการของเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดบ้าง รอติดตามกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ